สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ บน อ่า Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ไม่ได้เมื่อวานไม่ได้รีวิวเลย เมื่อวานติดติดงานติดงาน วันนี้จึงเอาเคียวริทสึนะครับ เป็น สองห้าศูนย์หนึ่ง ดี นะครับ เอามาแนะนำจริงๆตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็ได้รับปากพี่ของคุณพี่วันชัยนะ ไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราทำคลิปแปะไว้ให้บน YouTube นะครับ เดิมเนี่ยมีเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งโทรมาถามผมบอกว่าอยากได้เครื่องตัดหญ้าสักตัวหนึ่งที่มันแจ๋วๆหน่อย ผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่ผมมีเคียวเหลืออยู่ตัวหนึ่งเป็นเคียวสองห้าโอเคครับ เราก็ปั้นเลยครับ ปั้นตัวนี้ได้ประมาณสักครึ่งทาง ผมเปลี่ยนใจแล้วอยากได้ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ก็เลยอ้าวไม่เป็นไรพี่เอา ที หนึ่งสี่ศูนย์ ไปมิซูนะครับ เราก็ปั้นตัวนี้ต่อ ปั้นตัวนี้ต่อให้ แล้วทีนี้บังเอิญเมื่อกี้จะทำคลิปแล้วก็พี่ พี่วันชัยแหละโทรมาพอดี ยินดีครับ ตัวนี้เต็มใจนำเสนอเลยครับ เพราะว่าฟังเรื่องราวของพี่วันชัยแล้วผมว่าตัวนี้คือจบเลยนะครับ ตัวนี้คือจบเลย เพราะว่าเอาไปตัดในไร่สับปะรดนะฮะ เอาไปช่วยงานวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พยายามให้ในราคาที่ถูกให้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเคียวริทสึนะครับ เคียวริทสึยอดนิยม อ่า เป็นถังล่างนะครับ ถังล่าง เราบริการให้ใหม่หมดแล้ว พร้อมไปใช้งานแล้วนะครับ คันเร่ง คันเร่งต่างๆ เราเปลี่ยนให้หมดเพื่อมันง่ายต่อการใช้งานนะครับ ตัวนี้ฝาครอบท่อ เมื่อวานผมรีวิวไปแป๊บๆ ซึ่งตัวนี้เป็นฝาครอบท่อที่แปลกมากนะครับ รุ่นนี้นะ ปกติเคียวริสึเนี่ยเราจะเห็นฝาครอบท่อเป็นเหล็ก แล้วพ่นสีดำมาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ตัวนี้มันมันเคลือบเป็นสักหลาด มันเคลือบเป็นสักหลาดครับ ผมเลยจะคงรักษาไว้นะครับ ให้มันมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นอยู่ ให้มันเป็นสักหลาดไปอย่างนี้นะครับ เราไม่ไม่ขัดทำความสะอาดอะไร หรือพ่นสีทับไม่เอา ให้มันไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เราเราทำในส่วนที่มันสำคัญนะครับ เช่น ลูกปืน ข้อเหวี่ยง ซีลนะครับ แหวนลูกสูบ แล้วก็แม้กระทั่งทางเดินน้ำมัน แล้วก็ระบบการจ่ายน้ำมัน อะไรพวกนี้เราทำให้มัน ขัดเคิร์ดเช็คให้หมดทุกอย่างหัวเกียร์นะครับ พร้อมใช้งาน ฟังเสียงตัวนี้ดูนะครับ มันสตาร์ทง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับ นิ่มๆเลยนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่วันชัยเวลาก่อนใช้นะครับ พี่ก็ดันโช้คขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทเสร็จแล้วก็ค่อยเอาโช้คลงนะครับ แต่พอมันติดแล้วเราไม่ต้องใช้โช้คก็ได้นะครับ นี่พอมันเครื่องมันร้อนแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้โช้คนะครับ นี่ นิ่มๆนิ่มๆ ตัวนี้ก็เอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับ ผมว่าน่า น่าจะ จบเลย <laughs> ตัวนี้เคียวริสึสามภูเขา นะครับ เอาไประเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยทีเดียว ตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง นิดนึงก็ประมาณห้ากิโลกว่าๆนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาของพี่วันชัย เห็นพี่บอกว่า ผมแบก เครื่องจีนสี่หนึ่งหนึ่งมาแล้ว ไอเนี้ยเบากว่านะครับ แล้วเมื่อกี้ได้คุยกัน ผมจึงเปลี่ยนเป็นหัวเทียน เดิมจากญี่ปุ่นให้นะครับ ผมดึงจากอีกตัวหนึ่งมาใส่ให้นะครับ เพราะว่าหัวเทียน ที่เราใช้บางทีมันร้อนแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดับ เอ้ย ไม่ใช่ดับดิ สมมติว่าใช้งานไปชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ย พักเงี้ย สตาร์ทไม่ค่อยติด อาจจะเกิดจากหัวเทียนนะ ก็เตรียมสำรองไว้ด้วยนะครับ แต่เครื่องไม่ไม่ได้เสียหรอกครับ เครื่องไม่ได้เสียหรอกครับ เพราะหัวเทียนมันร้อนเกินไป แล้วก็สลับเอาอีกหัวหนึ่งใส่ ก็ใช้งานต่อนะครับ พอพักตัวนู้นก็เอาสลับหัวเก่าใส่อะไรเงี้ย สลับไปสลับมาได้นะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็เลยใส่ญี่ปุ่นให้ อาจจะทนความร้อนได้ดีกว่าหน่อยนะครับ แค่นั้นเอง อ่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จหมดแล้วตัวนี้นะ แอบ แอบให้ดู อันนี้ของพี่วันชัย เดี๋ยวขึ้นรถพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นรถพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ วันนี้ผมแคนเซิลรถ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราประกอบงานไม่ทัน ของคุณพี่ลพบุรีก็เดี๋ยวขึ้นรถพร้อมกันพรุ่งนี้ทีเดียวนะครับ ขอ ขออภัยที่ล่าช้านะครับ แต่ว่าเรา เราตั้งใจทำให้นะพี่นะ นี่นี่มีของมาอวด นี่เป็นไง นี่คือมิตซู ที หนึ่งสี่ศูนย์ ที่ผมตั้งใจจะทำให้มันใกล้เคียงมือหนึ่งมากที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้ ฝาถังแตกครับ แตกมาจากโรงงานนะครับ เราส่งไปเปลี่ยนอยู่นะครับ ฝาถังขาดแค่ฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันมานี่จบแล้วนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้านะครับ สวยไหมฮะ สวยทุกจุดเลยนะฮะ นี่ตัวเกี่ยวสายผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ ใส่ของ นี่ตัวเกี่ยวสายเอาเป็นพลาสติกเข้าไป ทุกอย่างใหม่หมดแล้ว เหลืออย่างเดียวที่ผมไม่ทำคือ สีกระบอกหาง ถ้าพ่นสีกระบอกหางไปนี่มองในมือหนึ่งเลยนะฮะ เราก็เลยไม่ทำละ พอละพอละนะครับ เพราะว่า เราจะขาย เพราะเราไม่ได้ขึ้นราคานะครับ หัวเกียร์อะไรใหม่หมดเลย ประกับประเกิบใบมีดใหม่หมด นะครับ ตัวนี้ขาดทุนนะครับ ขาดทุนแต่ตั้งใจทำราคาขายไปเท่าไหร่นะ สามพันห้าร้อย เองนะครับ เบิกทุกอย่างเลยครับ ทุกทุกทรงลูกสูบเบิกใหม่หมดเลย นะครับ ใกล้เคียงมือหนึ่งมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เหลือแค่ติ๊กเกอร์เห็นไหม ก็อันนี้คงไว้ญี่ปุ่นดีกว่าไม่อยากจะเปลี่ยนมัน นะครับให้มันดูคลาสสิกหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็นของพี่พินโยนะ ของพี่พินโยนะครับคือผมเคย บอกในคลิปก่อนหน้านี้ว่าใครอยากให้ทำสวยๆอย่างเงี้ยบอกผมได้นะแต่ว่ามันต้องแลกมากับเวลานะครับ แลกมากับเวลานะเพราะเรา อย่างที่บอกบางอย่างเราพ่นสีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าพ่นปุบปับแล้วแห้งเลยก็ใช้เวลานิดนึง อันไหนที่เราเปลี่ยนได้เราก็จะเปลี่ยนแฮนด์เนิร์ดเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ครับ หัวเกียร์เดิมแต่ว่าเปลี่ยนประกับใบมีด โอ้โห แต่หลายคนก็ไม่ชอบนะให้ผมทำอย่างนี้นะมันใหม่เกินไปเพราะว่า <laughs> แต่ผมว่าชอบผมรู้สึกผมชอบนะครับมือสองญี่ปุ่นแต่สภาพนี้ผมชอบ นะครับอ่าตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดเครื่องแต่เสร็จหมดแล้วรอ เมื่อกี้โชชิโร่แวะมาเอาเรือนะครับก็เลย ก็เลยฝากฝาถังไปเปลี่ยนให้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปเอาฝาถัง ก็ทำคลิปติดได้เลยนะครับ ของพี่พินโยนะครับก็ส่งขึ้นรถพร้อมกันทั้งหมดนะครับ เนี่ยเครื่องแน่นๆเลยนิ่มๆเลยมิซูทีหนึ่งสี่ศูนย์ ผมจะผมยังมีทรงนี้อีกหนึ่งตัวนะยังไม่มีเจ้าของนะแต่มันตีแบรนด์เป็นมารุยาม่าความจริงคือมิตซูบิชินั่นแหละครับ ที หนึ่งสี่ศูนย์นั่นแหละแต่มารูไปจ้างมิตซูทำทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกกระเบียดนิ้ว แปะมารุยาม่าแค่นั้นเอง กำลังให้น้องทำอยู่ นะครับ ให้น้องกำลังขึ้นงานอยู่ ก็ใครที่ชื่นชอบสไตล์นี้ทรงนี้นะครับแรงนะครับไม่ใช่ ทำไปเล่นไปรุ่นเนี้ย ใครที่ชื่นชอบบอกผมนะแล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้เสร็จแล้วก็ค่อยค่อยลงขายค่อยลงขายนะครับ แล้วก็ของพี่จาผาอาฝากถึงพี่จาผาหน่อยถ้าดูอยู่ จริงๆผมส่ง ซีน็อกไปตัวหนึ่งนะครับพี่เขาพี่เขาสั่ง จี สอง เค นะครับตอนนั้นเรา นึกไม่ออกว่าของเรามีเหลือหรือเปล่านะครับเราก็เลยส่ง ซีน็อกรุ่นใหม่เข้าไปให้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะถูกใจพี่หรือเปล่าเพราะพี่ยังไม่เห็นรูปด้วยซ้ำผมส่งขึ้นรถเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจ เปลี่ยนตัวใหม่ได้นะพี่ จี สอง เค พี่เสร็จแล้วนะครับนี่ผมเบิกผมเบิกถังมาให้เรียบร้อยเลยเนี่ยเบิกชุดสีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ G จี สอง เค ซี เห็นไหม จี สอง เค ซี นะฮะ ตัวเครื่องก็เสร็จแล้วนะครับอยู่ด้านหลังกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยประกอบก่อนแล้วก็ค่อยเอาขึ้นขึ้นจอนะฮะ ก็ฝากไปแต่ว่าตัวนั้นก็ เบาแรงนะครับ ตัวซีน็อกรุ่นใหม่ตอนนั้นมันเป็นทรงใหม่แต่ว่า ไม่มีคลิปให้พี่เห็นไง ไม่มีคลิปให้พี่เห็นแล้วก็ พี่พี่ไม่เห็น อีกตัวหนึ่งคือ จี สอง เค นะครับ แล้ว ผมเข้าใจว่าในจินตนาการพี่ก็น่าจะมองว่าเป็นสเปคหน้าตาอย่างนั้นแต่ผมดันส่งรุ่นใหม่เข้าไปให้นะครับก็ลองดูทดลองดูนะพี่จะผ่านนะถ้าเกิดว่า มันไปถึงแล้วถูกใจพี่ก็จบเลยแต่ถ้าไม่ถูกใจก็บอกผมบอกผมเดี๋ยวผมส่งตัว จี สอง เค เข้าไปเปลี่ยนให้นะครับ ก็ค่อยฝากตัวเก่ากลับมาให้เรา อ่าขอบคุณพี่วันชัยพี่วินโยพี่จาผาและพี่พี่ลพบุรีพี่ลพบุรีและพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่สั่งซื้อเข้ามา ก็ อีกพี่อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวนะ อ่าคาวาสีเขียวเดี๋ยวอีกสักสองวันนะครับคงจะเรียบร้อยนะครับคาวาสีเขียว ที จี สองห้านะอ่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาด ทุกคลิปดีๆของเรานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ